สวัสดีครับผมพบกับนาย ShaJoo นะฮะวันนี้มาอยู่เกม PES สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ป่า ห่างหายกันไปหลายวันนะฮะ เนื่องจากงานค่อนข้างยุ่งเลยนะผม <laughs> ไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ แต่ก็ยังคงเข้ามา login เอา cash เอาเหรียญ coin นะครับผม เหรียญ cash เหรียญ coin นะครับผมเนาะ มีหกร้อยแล้ว มีหกร้อยแล้ว ว้าว ก็จบฤดูกาลไปก็จบกันที่คะแนนที่เท่าไหร่กันนะครับผมนะ คอมเมนต์กันบอกกันมาได้นะครับผม ผมไม่เคยถึงแสนสักทีนะฮะเต็มที่ก็สองหมื่น <laughs> เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะผม <laughs> นะบวกกับทีมกาก ตัวไม่เก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูทางด้านเปิดของหน่อยดีกว่า ไม่ได้เปิดอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย ได้บอลฟรีมา เอาว่ะ คงไม่ค่อยมีอะไรหรอกมั้ง บอลมันแจกนะ มีหลุดทองหน่อยนึง <laughs> ใครก็ไม่รู้เนี่ย เอามาก่อน เผื่อเทพ เอ้ยเอ้ยกดผิด กดผิด พอดีมืดไปอ่ะ ผมเพิ่มแสงมา อ่ะ โอเค พอได้เห็นหน่อย เราดูก่อนดีว่า อ่า มันมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นข้อมูล Player ต้องดู Player อัลบั้ม List Player มีโอกาสได้พวกนี้เลยเหรอ อ๋อ โอ้โห ดำเยอะจังวะ ใช่เหรอ <laughs> ทำไมกูไม่เห็นบอลดำเลยไหนขอดูหน่อยดิบอลดำโผล่บ้างไหมโอ้โห มีอยู่ แต่โอกาสแม่งแบบหนึ่งในล้านอ่ะ อึดอึดตกดำหน่อย <laughs> ทองก็ดี ไม่ได้ โอ้โห แม่งโอกาสยากมาก ของฟรีก็อย่างเงี้ยนะ มีอะไรอีกไหม นี่เป็น อีเวนต์ต่างๆ เนี่ยถ้าเปิดบอลพวกนี้จะคุ้มครับผม เพราะว่าโอกาสได้บอลดำเนี่ย มันบอกไว้เลย ว่ามีอะไรบ้าง เฮด โรนัลโดโรนัลโด บุฟฟอน เยกู บอสกิล และนี้ล่ะ อันนี้เหมือนกันแต่เป็นสิบแพ็ค เรามาดูทางด้าน อันนี้ดีกว่าคุ้มไหมนี่ โอ้นี้บอลดำน้อย มีหกคนแต่แต่ตัวนี่แบบ อยากได้สลาตันมากเลย <laughs> สลาตันอิบราฮิโมวิช ผมชื่นชอบตั้งแต่เขาอยู่อินเตอร์มิลานแล้ว มาต้า สักอันไหมสักอันไหม ถ้าใครอยากได้บอลดำเนี่ย อยากได้โอกาสได้เยอะไปไปอีกอีกอันหนึ่งดีกว่า ตอนนี้มันแบบโอกาสได้น้อย แต่ได้ใครบ้างก็ไม่รู้ เวนรูนี่นะฮะ อันหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าคนมันดวงดีมันก็ต้องได้ถูกไหม โอ้ยห้าสี่สามสองหนึ่ง จิ้ม ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห เหี้ยข้างไข่ หัวร้อนที่บ่ายเลยไม่ได้ โหเซ็งเลย โอ้โหโคตรเซ็งเลยนะฮะผมอีกทีนึงนะ ติดไงติดไงติดลมอยากได้สลาตัน อยากได้สลาตัน หมดแล้วนะ อือหือหมดแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่งกด อือหือทองเฮีย เฉียดดำอีกแล้ว โอ้ยหน้ามานะผมโอเคโอเค ก็ถือว่า ใช้ได้นะผมใช้ได้ ป่ะ สองร้อยห้าสิบ คอน เกลี้ยงเลย โหไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลยนะแต่ก็ได้มาละช่วยไม่ได้ อ่า เรามาดูกล้องหน้าดีกว่าเปลี่ยนกล้องหน้าดีกว่า ชิลตันชิลตันผมก็โหดนะเนี่ย skill นี้ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยโคตรเยอะเลย skill โคตรเยอะเลย แต่ก็ยังไม่เก่งพอ โหยดำยังสู้ชิลตันไม่ได้เลยนะบางที <laughs> skill ยังน้อยกว่าชิลตันเองครับผม น้องดำเรา ใครเป็นอะไรเนี่ย แอล บี มีอะไรให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไป บอลเงิน บอลเงิน สกิลเยอะไหมเนี่ยคนนี้ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ยิ่งยิ่ง ยิ่งเปลี่ยนตำแหน่งแบบ ต่างๆ ค่าแรงมันก็เพิ่มขึ้นนะฮะ แหม ใจจริงก็ไม่อยากจะเปลี่ยนหรอกเนอะ จะได้มาแล้วไม่ได้ใช้ทำไง ลองดูแล้วกัน โอเคครับผม ไป ไปเล่นกับบอทก่อน เดี๋ยวนี้ผมเล่นแต่โหมด ซินนะครับผม ใช้บอทลูกเดียวเลย โอ้ยคะแนนหมื่นแล้วว่า แอตเลติโกมาดริดใช่ไหม เสียดายไม่ได้ซลาตัน น้ำตาจะไหล มาแล้วครับผม มา มาดู หลังใหม่กับกองหน้าใหม่เดี๋ยวนะฮะ ใครเนี่ย ซิวา อะไรมาเตล เชค เอ่อ เชลกี้ เชลกี้นะผม อ่า เชลกี้ เชลกี้ นิกส์ โรด อุดยังบอลยังบอลอุดอุด ส่งขึ้นหลังเปิดไป อิช โต้เปิดให้ ซิวา ใคร กำลังสะกดอยู่ เงียบๆไปเนี่ยสะกดอยู่มันอ่านว่าอะไรวะ <laughs> โอเคฮะ อันนี้ก็อ่าน อ่านโรสนะครับผม อุ้ยอุ้ยโดนแล้ว อื้อหือ เกือบ อินเนสเตอร์ รถ ส่งให้ มา มาอะไร มาตริว สิวา จับบอล ส่งให้อีกที ไม่พ้น คานที กระชาก อินสตาไลบอลแล้วครับผม แทงมาลูกนี้ โอ้โห ส่งให้กลางนะ โดนตัดบอลนะ เดี๋ยวมาสิ แทงบอลเปิดมาลูกนี้ ล้ำหน้าไหม ไม่ล้ำ แทงไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มาถึงก็ยิงเลยนะครับผมแหม มาเล่นเอฟเฟกต์กันสักหน่อยนะฮะ ต้อง เช็ค เฮ้ยจริงมันล้ำหน้าไม่ใช่เหรอ แต่หลุดล้ำหน้าเฉยเลย ดูดิ ดูดิ ผมมองไม่ทัน ซัดเข้าลูกนี้คมน่าดูเลยนะ
ガンバ先制ゴールが決まりました。いち対ゼロ。いってん取った後っていうのはゆとりが出てきて、そのゆとりがまた良いプレーとつながってきますからね。はい、にてんさんてんと一気にいくケースもありますよね。
รถ ชัก
なるほど。長いボールを送ります。ここは読んでいました。
มาเทลมาเทล
アグエロ、裏に味方を走らせる。
เปิดบุกแล้วครับผม อาริยะ แทงลูกนี้ อือหือ ซองแตก กระชอลอด ลอดใต้จักรแล้ไปเลยครับผมเมื่อกี้
これまたすぐに追いついちゃうんですよね。今日は動きのあるゲームですね。
ฮ่า อีกนานไหมเนี่ยฮะ อีกนานไหม พักอกส่งให้ แทงมาอีกที เปิดมาลูกนี้ จับบอลหนึ่งที งัดเข้าไป อื้อหือ ปลายมือฮะผม แรงเกินครับ ยิงแรงเกิน ดูกันอีกทีหนึ่ง อื้อหือ
すぐにね、取り返してきましたよね。
บอลสกิล
これでもう全くわからない状態になりましたね。
แทงบอลมาลูกนี้เปิดให้เดโนเมสซี่ แทงมา รออีกทีนึง อื้อหือ เดินเขมือบบอล สไลด์ สไลด์ส่ง เลโนเมสซี่ ไล่เก็บบอลใหญ่นะครับผม
しっかり詰めてますよ。
อินเนสตาขโมยบอลมา ส่งซิลวา แทงบอลให้ มาเทล แทงให้เลโอเนเมสซี่ จับบอลลูกนี้ปบยิงเข้าไป เท้าซ้ายของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม เลโอเนลเมสซี่ จังหวะนี้แบบ ขึ้นเติมมาแบบถูกจังหวะมากเลยครับผม โล่งๆนะฮะ ด้วยความใจกล้าของเพื่อน <laughs> ใจกว้างของเพื่อนนี่ก็ส่งให้ตามสูตรเลยฮะ ชอบดูบอทมันเล่น สนุกดี เปิดมาลูกนี้ยังไง อึดอึดจับบอลหนึ่งทีนะผม โดน เลโรโต โรบิโต ส่งให้มาเทล กระแทงบอลให้ซิลวาครับผม ช้างมาลูกนี้ อึด อื้อหือ ปีเก้ป่ะครับ โอ้โห ปีเก้ สาดบอลทิ้งไป ลีโอเมสซี่ อื้อหือ ออก ทำออกเอง ฮิเรล่า ฮิเรล่า ฮี เฮอเฮเรล่าครับผมเฮเรล่า โรเบโตวิ่งไล่ทรัค ประกบครับผมประกบลูกนี้ยังไงโอ้โหหลุด
ボール入りましたよ。
เอาแล้วจะโดนแล้วครับผม ส่งให้เพื่อนไปอินเนสตา ครึ่งแรกปะเนี่ย สองหนึ่งนะครับผม
ですけどまだにたいいちですから、
ดูซิว่าคนใหม่เนี่ย
できない点差ではありますよね。
มาเทลเนี่ย
次のいってんがこの試合のポイントになりますよ。
จะแทน ชิลตันได้ไหมครับผม
ガンバとしてはこのまま引き離したいところでしょうが、失点もありましたからね。まだまだ安心できないところでしょうね。
ชิลตันชิลตัน อือหือนิส รถ อินเนสตาแทงบอลมาลูกนี้ มาเทล รอเพื่อนอยู่นะครับผมซ้ายขวาซ้ายแทงให้ซิวา
捨てましたね。
เปิดมาลูกนี้โอ้โหใครจะไปทานเมสซี่เนี่ยหันหลังมาชูนิ้วกลางให้นะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ประมาณนั้นเลย ปีเก้ นะปีเก้จริงด้วย คาที เมสซี่ ย่องจ้องจะเย็ดใหญ่นะผมรอสกิล แทงให้เพื่อนมาซิว่าแทงให้มาทิว เปิดให้ลูกนี้เลยนะเมสซี่โอ้โหไม่ทัน วิ่งเข้าไปแบบล้มลุกคลุกคลานโดนดึงอย่างเงี้ย แรม เบลลี่ ส่งให้ขึ้นหลังนิส อืมเปิดมาลูกนี้ยังไงครับผมมาเทล จับบอลลูกนี้ไม่ไหวนะฮะ หลุดเลยล่วงเลย เบลลี่ครับผม เบลลี่
通るのかこのパス。
อือออกไปรอดตาย ทรัคส่งให้ รถ นิกส์ รถได้บอล เล่นลิงชิงบอลกันแล้วผมอินเนสตา แทงบอลให้โอ้โหสามต่อแล้วผมอึดอึดมาเทลเปิดให้ลูกนี้โร
リード入りますよ。
โรเบโต เปิดมาลูกนี้ซิวายังไงอือไม่ถึง ไม่ถึงซิวานะผม รถ เลโอเมสซี่ทนไม่ไหวนะฮะวิ่งแทงบอลกัน เปิดมาลูกนี้ พีเจม เปิดมาลูกนี้อุ้ยยังไง เกือบแล้ว สาดขึ้นหน้าไปครับผมเคลียร์ทิ้งไปโหยังยังได้อยู่ อินเนสตาได้บอล เปิดมาลูกนี้ซิวาว่าไงครับผมอืมส่งคืนมาเทล อึดอึดล็อกทีสองทีอึดล็อกสามทีส่งให้ลูกนี้เร็วเมสซี่ได้บอลแล้วจังหวะนี้ยิง <laughs> ยู ซูเทเตอร์ เรโนเมสซี่โช จังหวะนี้แบบ แหมดูดูดูมาเทลล็อกเสียหลักเลยผมแทงบอลให้ตรงนี้
そうですね。
สวยงาม
パスを出した選手からのメッセージ、はい、入れてくれっていうようなメッセージをしっかり受け取ってのシュートですよね。
メッシ、今日にてんめです。さあガンバ、にてん差にリードを広げてリスタートです。
ガンバとしては非常に楽になりましたね。精神的なゆとりが出てくると、
อือฮึ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
おのずと視野が広がっていくので、ボールが運びやすくなると思いますね。
โอ้โหโดนล็อกใหญ่เลย ชาร์ปยังไงก็สกัดไว้สกัดไว้อือโรบิโต้แทงบอลมา มาเทล ล็อกถึงที่สองซิวา ซิวาวิ่งวิ่งชากกระชากกระชากแล้วครับลากไปแล้วลากไปแล้วจังหวะนี้งัดบอลขึ้นมาติดกองหลัง
まだ追いついてなかったですね。
ลาเมส ดาเลยแล้วก็คาที อากูโร่แล้วผมอากูโร่เปิดมาตรงนี้คาราคามาร่าแทงบอลเข้าไปอืม โกนี่ยืนเอ๋อเลยนะยืนเอ๋อเด็กเลยนะผม ดูช้าๆอีกทีนึงผมล็อกทีสองทีสามที จับบอลเปิดไม้ลูกนี้ ไม่ล้ำหน้าแทงบอลเข้าไปเลย
そうですね。シュートからゴールまでしっかりイメージした状態でトラップできていたことが、このゴールにつながったと思いますね。
โอ้โห ถือว่าแรงนะ ซิวา
あといってんですからね。ここからは続いていくしかないですよね。
เปิดมาลูกนี้ ซิวานี่แบบวิ่งนี่งอกเลยครับผม กระชากเปิดหนึ่งทีมาเทลไม่ได้บอล โรบิโต้ กระชากหนึ่งทีครับผมเปิดให้ลีโอเนลเมสซี่ตรงนี้จะ ยิงหูซิว่าไม่ทัน ของหลังชุลมุนลีเนต้าโอ้โหยิงลูกนี้ โอ้โหทำไม่ได้ครับอิเนต้ายิงอย่างนี้ แหมคงเป็นเพราะ เวลาจะหมดแล้วฮะ สุดยอดเลย <laughs> ยิงไกลแบบนี้นานๆที
ここまでゴールシーンが目白押しだと結果はともかく
หาดูไม่ค่อยได้นะผมบอทยิงไกลอย่างเงี้ย
見終わった後の満足感が違いますよね。
โอเค โอ้โหอัพอัพอัพ เยี่ยม สูงด้วยนะ ชาวฝรั่งเศส คิวก็ ยังน้อยกว่าชิลตันอีกนะ อ่า โอเคเกียร์ทีแล้ว สิบแปดนาทีอีกสักแมตช์ไหมอีกสักแมตช์นะ กี่โมงเนี่ยโอ้โหตีห้าสี่สิบ ตีห้าแล้วไม่ไหวแล้วอีเวนต์ อีเวนต์พอแล้วเดี๋ยวไปเล่นแชมเปี้ยนชิพแชมเปี้ยนซิม เช้าละ เดี๋ยวคลิปยาวพอแค่นี้ก่อนเลยว่ะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เนาะ โอเคครับ ว่าจะต่ออีกแมตช์แต่ไว้ก่อน เนาะ วันนี้ก็เสียไป ห้าร้อยคอนนะผม ห้าร้อยแคส หมดตุ๊ดเลย อย่าลืมมากดรับ อ่า achievement ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้รับ แคสหรือคอนเนี่ยต่างๆนะผม แล้วนี่ก็มีเงิน G ด้วยนะผม สกุลเงินต่างๆ นี่ ยี่สิบ ใครมีแคสเยอะๆนะครับผม ก็เก็บไว้ซื้อนี่ดีกว่า กุนซือนะฮะ พอมีกุนซือเสร็จ แล้วเราค่อยหาเปิดตัว เนาะ เพราะถ้าเราเปิดตัวมาเยอะแล้วเนี่ย เอ่อ คอสเราน้อย เรามีกุนซือที่คอสน้อยนะครับผม เราก็ไม่สามารถใส่ผู้เล่น เก่งๆได้นะผม เนาะ เอาวะ เอาวะเฮ้ย สองร้อยห้าสิบแล้ว อีกทีไหม ไม่ไหววะ ผมเซียน ผมอยากได้ซลาตัน หมดตูดเลยนะ อีกทีป่ะ เนี่ยถ้าใครอยากได้บอลดำให้มาเปิดอันนี้ final ครับผม เนี่ย เพราะว่าโอกาสได้บอลดำมันเยอะมาก คุณดูสิ สิบหกอ่ะ คริสเตียโน รามอส บุฟฟอน อะไรเงี้ย โมดิโอ้โห เปเป้ เนาะ ดูเอาแล้วกัน กาเรตเบล แต่ผมอยากได้อันนี้ สุดท้ายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อาจจะต้องกดดูจ้ะเฮ้ย อุ้ย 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 เฮ้ย เฮอ เฮอริร่าครับผม ที่เราเจอกันเมื่อกี้ อีกสัก พอกันที ไม่พอได้ไงล่ะ หมดแล้วอะ น้ำตาจะไหล เป็นการเปิดที่แบบ อนาถมาก ได้บอลดำ ได้บอลทองมาก็เอา แค่ท้องก็พอ อืม ตำแหน่งนี้แล้ว ตำแหน่งนี้ skill ดู skill มัน Ball control แปดสิบเลยอะ ส่งสั้นดีมากด้วย เป็น status ที่สุดยอดมากนะครับผม โอเค โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ